มัดมือชกแน่เลย
เรามี สิบห้า บริษัทชั้นนำให้เลือกครับ
โอ้ว้าว
ลงไม่ลง
กดหนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง
เดี๋ยวตามประกันให้ครับ
ประกันติดโล่โทรมาได้ตลอด
สิ่งที่แย่กว่าการเป็นสิวน่ะเหรอ ก็รอยดำที่สิวทิ้งไว้ไง
ใหม่ Glycolic Bright Serum จาก L'Oreal Paris ที่มีเมลาซิลเพื่อผลลัพธ์ผิวดูกระจ่างใส ช่วยลดเลือนจุดด่างดำที่มองเห็นได้ถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ใหม่ Glycolic Bright Serum จาก L'Oreal Paris
เพราะเราคู่ควร
ใครนะที่ทำให้สังคมสะอาดขึ้นในทุกๆวัน คนนี้เหรอ คนนั้น หรือสองคนนี้ ใช่น้องคนนี้หรือเปล่า ก็พวกเราทุกคนนี่แหละ ที่ช่วยกันทำให้สังคมเราสะอาดขึ้นในทุกๆวัน โอ อาร์ โอกาสเพื่อสังคมสะอาด
คำว่าแม่มาพร้อมความทุ่มเท
เหนื่อยไหมลูก
ยิ่งโตยิ่งเข้าใจความรักของแม่
รักแม่นะคะ
วันแม่ปีนี้มอบรังนกแท้แบรนด์ Emperor
สุขสันต์วันแม่นะคะ
ตอบแทนคนที่คุณรักด้วยแบรนด์
จัดหนักผมตลอด อนาคตผมเสียไม่น่ารอด ไม่สิ เพราะย่าใช้
แพนทีนสูตรปรับปรุงใหม่ผสานไมโครโปรวิตามิน สาม เท่า ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียมากขึ้น สิบ เท่า ผมเงาสวยมีน้ำหนัก ผมแพนทีน สวยได้ไม่งอโชค
ที ซี แอล The Champion League เชียร์สุดใจให้ทุกแมตช์เพียงซื้อสินค้าที่ร่วมรายการพร้อมลงทะเบียนลุ้นรางวัลใหญ่ คอนเน่รสมะเขือเทศ อร่อยทุกที่ที่มีคอนเน่ สตาร์ททุกวันไปกับเรายูซ่าแบตเตอรี่ ประกันติดโล่โดยเงินติดล้อบริการด้วยใจตั้งแต่ขายยันเคลม ไฟไลน์ปรับผ้านุ่ม Elegance หอมหรูติดทนยาวนาน สิบ เท่า ช่วยให้ผ้านุ่มรีดง่ายไม่อับชื้น Be Nice Perfume Shower Gel ผิวหอม glow ใส สะกดทุกสายตา ประกันโรคร้ายแรง Ocean Life Super ซี ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบ จาก Ocean Life ไทยสมุทรงดเหล้าเข้าพรรษา ได้คุณคนใหม่เลิกเหล้าโทร หนึ่งสี่หนึ่งสาม จากสสส ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน ประกันรถเปิดปิดจากประกันภัยไทยวิวัฒน์คิดเผื่อเพื่อทุกชีวิต ขนมปังกรอบตราโฮมี่ โฮมี่ อร่อย ใครๆก็รู้ Clean and Care ทิปไลฟ์ทิพยประกันชีวิตพลังที่เคียงข้างคุณตลอดไป